อาหารเมืองวันนี้นำเสนอ แกงหางหวายใส่หมูย่างเจ้า เครื่องปรุง พริกแห้งป่น หอมแดงหอมขาว เกลือ ปลาร้าสับ หางหวาย หมูย่าง ผักละ ผักแค ผักชีต้นหอม และน้ำเจ้า ใส่น้ำลงในหม้อสำหรับแกงหนึ่งถ้วย พอน้ำเดือด ใส่พริกแกงที่เราไปโขลกเตรียมไว้ ใส่หมูย่างลงไป ใส่หางหวาย ลงไปอีกเจ้า ชิมรสตามใจชอบนะเจ้า เมื่อเห็นว่าสุกแล้วใส่ผักละ ผักแค ผักชีต้นหอมลงไป กลิ่นหอมฉุยเลยเจ้า พร้อมตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟ มา มากินด้วยกันเจ้า แกงหางหวายใส่หมูย่างเจ้า